สร้างบุญอุ่นใจให้บริสุทธิ์สดใสก็ฉันจะไปไหว้พระ วันนี้วันวิสาขะก็ฉันจะไปไหว้พระ
วัดป่าเขาล้อม อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา ขอเชิญท่านสาธุชน ร่วมงานเททอง หล่อพระพุทธโสธร พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง แห่งภาคตะวันออก ประดิษฐานปิดทองเสริมสิริมงคล แก่สาธุชนทั้งหลาย ที่แวะเวียนมาสักการะ หลวงพ่อพันปีศรีตะเคียนทอง ณ วัดป่าเขาล้อม พระพุทธรูปแกะสลักจากไม้ตะเคียนทองที่มีมากที่สุดในประเทศไทย ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มรดกทางวัฒนธรรม ที่คู่ควรกับการอนุรักษ์และสักการะบูชา
เชิดชูบูชาองค์พระศาสดาข้าอัญชลี พระพุทธประสูติการที่อุทยานลุมพินี วันเพ็ญปีจอเดือนหกก่อนพุทธศก80 ปี วันนั้นตรงกันวันพระวันวิสาขะ ปุณณมี สร้างบุญอุ่นใจให้บริสุทธิ์สดใสก็ฉันจะไปไหว้พระ วันนี้วันวิสาขะก็ฉันจะไปไหว้พระเชิดชูบูชาองค์พระศาสดาข้าอัญชลี พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้พระสัพพัญญูอริยสัจสี ฝั่งน้ำเนรัญชราพระชนพรรษา35 ปี วันนั้นตรงกันวันพระวันวิสาขะ ปุณณมี สร้างบุญอุ่นใจให้บริสุทธิ์สดใสก็ฉันจะไปไหว้พระ วันนี้วันวิสาขะก็ฉันจะไปไหว้พระ
ชมความงดงามแห่งศิลปะแห่งพุทธศิลป์ที่งามตา วันวิสาขบูชา ร่วมสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมกรรมฐาน เวียนเทียนตลอดทั้งวัน และร่วมเขียนแผ่นทองเป็นชนวนมวลสารหล่อองค์พระพุทธโสธรถวายเป็นพุทธบูชา มาร่วมเป็นหนึ่ง จะโดยส่วนตัวครอบครัววงตระกูลหรือหมู่คณะ ย่อมนำความสุขความเจริญมาสู่ทุกท่านทุกเมื่อ เปิดรับรายชื่อและสั่งจองเป็นเจ้าภาพแล้ววันนี้ที่ 081-906-7845 098-469-3864 ทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย หมายเลขบัญชี 238-017-4431 ในนามพระอาจารย์ชาญ ธัมมชโย เจ้าวาดวัดป่าเขาล้อม ขอความสุขสมหวัง โชคดีจงมีแด่ท่านทุกวันทุกค่ำคืน สุขสดชื่นตลอดกาลนาน
ดับขันธ์ปรินิพพานไปนานแสนนาน 2,000 กว่าปี วันเพ็ญปีมะเส็งเดือน 6 เริ่มพุทธศกนับว่าเป็น 1 ปี วันนั้นตรงกันวันพระ วันวิสาขปุณณมี